สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนนั้น มาดูกันเลยครับ ที่นี่มีชื่อว่า Devils Postpile National Monument ซึ่งเราจะใช้เวลาเดินทางจากจุดจอดรถประมาณ 0.4 ไมล์ จากป้ายดูเหมือนว่าเราต้องไปทางซ้ายนะครับ บรรยากาศในการเดินทางไปในเบื้องต้นนั้นก็ประมาณนี้นะ เมื่อเราเดินทางใกล้จะถึงแล้วก็จะมีรูปร่างหน้าตาให้เราดูเป็นตัวอย่างว่า Devils Postpile นั้นหน้าตาเป็นอย่างไร ว่าแล้วเราก็มาดูของจริงกันเลยดีกว่านะครับ ลักษณะของ Devils Postpile นั้นจะเป็นเสาหินมีรูปร่างเป็นเหลี่ยมๆ โดยมากเป็นหกเหลี่ยมวางเรียงกัน เป็นกำแพงหรือหน้าผา ด้วยความสูงเฉลี่ย 60 ฟุต หรือ 18 เมตร ดูไปแล้วเหมือนสถาปัตยกรรมที่มนุษย์สร้างขึ้นเลยนะครับ และเราจะเห็นเสาหินบางส่วนพังมากองอยู่ข้างล่าง อันเนื่องมาจากหลายสาเหตุด้วยกัน เช่น โดนธารน้ำแข็งในฤดูหนาวชนเข้า แผ่นดินไหว โดนสัตว์และมนุษย์รบกวน และสึกกร่อนตามกาลเวลา ผมจะลองเข้าไปสังเกตการดูใกล้ๆนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ทีแรกก็ว่าจะปีนอยู่นะครับ แต่ทว่าป้ายเหลืองๆนี้บอกว่าห้ามปีนครับผม ดังนั้นผมก็จะสังเกตการโดยรอบๆนะครับ Devils Postpile นั้นอยู่ในเมือง Mammoth Lakes ของรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งมีความสูงจากระดับน้ำทะเล 7,500 ฟิต หรือ 2.2 กิโลเมตรโดยประมาณ มีทางขึ้นไปข้างบนด้วยนะครับ รีบขึ้นไปกันดีกว่า ระหว่างทางขึ้นนั้นก็มีทิวทัศน์ประมาณนี้นะครับ และดูเหมือนว่าจะมีนกจำนวนมากอยู่บริเวณนี้นะครับ ด้วยเสียงที่ผมได้ยิน หลังจากฟังเสียงนกแล้วก็มาเดินทางกันต่อนะครับ ลองสังเกตที่ทางเดินดูนะครับ เหมือนปูกระเบื้องเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่ความจริงแล้วมันเป็นหินที่เกิดจากการเย็นตัวของลาวา บะซอลต์ ซึ่งลาวาชนิดนี้เมื่อมีการเย็นตัวลงจะมีสีเทาถึงดำ และเพื่อนๆก็คงสงสัยเหมือนผมว่าทำไมมันถึงเป็นเสาและเป็นหกเหลี่ยมได้ใช่ไหมล่ะครับคำตอบก็คือในบริเวณนี้เมื่อ 100,000 ปีที่แล้ว โดยประมาณได้มีลาวาชนิดนี้ไหลมาท่วมขังอย่างหนาแน่นอยู่ที่นี่ ในระหว่างที่มันเย็นตัวลงนั้นก็เกิดการหดตัวในแนวด้านข้าง และต่อจากนั้นก็เกิดรอยแตกในแนวดิ่งทำให้มีรูปร่างเหมือนเสาหลายเหลี่ยม โดยมากจะหกเหลี่ยม ลองมาดูด้านข้างกันอย่างใกล้ชิดดีกว่านะครับ แล้วเพื่อนๆก็อาจจะสงสัยต่อว่า เอ๊ะ ทำไมพื้นผิวถึงตัดตรงและเนียนเรียบได้ขนาดนี้ คำตอบก็คือเมื่อมันเย็นตัวลงแล้วจนเป็นเสาหินแบบนี้ มันก็มีธารน้ำแข็งขนาดใหญ่ยักษ์และแข็งแกร่ง ไหลตัดหน้าหินจนเรียบได้ขนาดนี้ หินก้อนนี้ มีความมันวาวและก็ลื่นด้วยเหมือนถูกขัดมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเดินบนนี้ต้องระวังลื่นนิดนึงนะครับ เป็นงานหินที่เนียนเรียบจริงๆ ไม่น่าเชื่อว่าธรรมชาติสร้างสรรค์ให้เราได้ขนาดนี้ ไหนๆก็ขึ้นมาข้างบนนี้แล้วนะครับ ผมก็จะพามาชมวิว ด้านที่เป็นกำแพงสักหน่อยนะครับ ทว่ากระเบื้องที่เราเห็นแต่ละแผ่นนั้น มีความสูงโดยประมาณ 60 ฟุต หรือ 18 เมตรนั่นเอง อ้อ ผมลืมบอกไปว่า ลาวาบาซอลต์ ถ้าเย็นตัวลงจะกลายเป็นหินบาซอลต์ และคนไทยเราก็เรียกว่าหินอัคนีนั่นเองนะครับ และที่แบบนี้ก็มีหลายแห่งในโลกเช่นกัน ในประเทศไทยเราก็มีเหมือนกันนะครับ ก็คือเขาโต๊ะโมะ ตำบลปานีต อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด หวังว่าคลิปนี้คงให้สาระความบันเทิงกับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อย และท้ายนี้ผมขอลาไปก่อนด้วยคลิปของกระรอกดิน ก็ดูกันไปแบบยาวๆนะครับ